กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวสังสรรค์หนังสือหุ้น by investing.in.th และผู้อ่านทุกคนนะครับสำหรับรายการ INVESTHINK วางแผนการเงินในวันนี้นะเราจะมาถกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องควรแบ่งเงินเพื่อมาเทรดเหรียญและลงทุนในหุ้นเท่าไหร่ประมาณไหนดีกันนะครับ โดยในหัวข้อสนทนาในวันนี้นะครับก็จะมีผมเอิร์ธฐานุพงษ์เจระวรานพัฒน์เป็นผู้ดำเนินรายการและก็จะมีพี่ณัฐเลิศมงคลผู้เขียนหนังสือจัดพอร์ตลงทุนด้วยตัวคุณเองในตำแหน่ง co-host เป็นผู้บรรยายและผู้ร่วมสนทนาในวันนี้กันนะครับ ก็สวัสดีนะครับพี่ณัฐเอิร์ธเองอยากทราบประเด็นเกี่ยวเรื่องนี้นะครับ เราควรจะแบ่งเงินเท่าไหร่เพื่อมาเทรดเหรียญและลงทุนในหุ้นประมาณไหนดีเนาะซึ่งว่าตามตรง asset ทั้งสองอันนี้ครับเป็น asset ที่เรียกได้ว่ามีความเสี่ยงสูงพอสมควรเลยคิดว่าอยากจะลองมาถามพี่ณัฐดูครับว่าพี่ณัฐมีไอเดียยังไงในการที่จะแบ่งเงินมาเทรดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สวัสดีพี่ณัฐนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ อีกครั้งหนึ่งกับคำถามนี้มันเป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะตอบยากเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดจะตอบแบบกว้างๆเนี่ยมันตอบไม่ได้เลยนะครับ ว่าเราจะแบ่งเงินเท่าไหร่ เราควรจะลงทุนในคริปโต 5% 10% หรือว่าลงทุนในหุ้น 20% 30% เราไม่สามารถจะตอบคำถามแบบนี้ได้โดยที่ไม่รู้ข้อมูลเบื้องหลังนะครับ ว่าเฮ้ยเรากำลังจะตอบคำถามนี้สำหรับเป้าหมายอะไร นะครับ อยากจะเชื่อมโยงทุกคนอย่างนี้ครับว่าเวลาเราจัดการการเงินเวลาเราออกแบบพอร์ตลงทุนเนี่ยเราควรจะออกแบบให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินของเราครับทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป้าหมายทางการเงินของเราคืออะไรนะครับเป้าหมายทางการเงินเนี่ยมันประกอบไปด้วย3คำถามครับเอิร์ธ คำถามแรกก็คือเป้าหมายของเราเนี่ยเรากำลังจะทำอะไรนะครับเราอยากจะได้เงินไปทำอะไรคำถามที่2คือเจ้าเงินที่ว่านี้จะเอาไปทำอะไรเนี่ยมีจำนวนเงินเท่าไหร่ที่จะต้องใช้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายแล้วก็คำถามสุดท้ายที่จะต้องตอบให้ได้ก็คือว่า เราจะทำตามเป้าหมายนั้นน่ะเมื่อไหร่ อะไร เท่าไหร่ เมื่อไหร่ นะครับดีๆนะอะไรเท่าไหร่เมื่อไหร่ใช่ครับทุกครั้งที่เรามีคำถามว่าเอ๊ะเราควรจะลงทุนในสินทรัพย์นู้นนี้นั้นเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ดีเนี่ยให้กลับมาที่เรื่องแรกเลยเป้าหมายทางการเงินของเรา คืออะไรต้องการเงินเท่าไหร่ต้องการเงินเมื่อไหร่นะครับซึ่งพอเราได้คำตอบสำหรับ3คำถามเมื่อกี้แล้วเนี่ยเราจะสามารถคำนวณได้ครับว่าการที่จะพาตัวเองเนี่ยไปถึงเป้าหมายทางการเงินที่ว่านั้นเนี่ยต้องการผลตอบแทนจากการลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์
ผลตอบแทนจากการลงทุน keyword มาแล้วครับ
อ่า เราต้องการผลตอบแทน นะครับกี่เปอร์เซ็นต์เช่นนะครับเช่นสมมุติบอกว่าเป้าหมายของเราอยากจะซื้อรถคันใหม่อย่างเงี้ยเป็นเป้าหมายไหมครับเอิร์ธ
ก็ถือว่าพอได้นะ
ก็เหมือนจะใช่แล้วนะฮะเหมือนจะใช่นะเหมือนจะใช่แต่รู้หรือยังครับซื้อรถอะไร
อ่าใช่ครับ how much นะครับ <laughs> เออ
ถูกไหมเพราะ
เออ ใช่ครับ
เป้าหมายที่ไม่ชัดเจนพอครับมันจะตอบคำถามถัดไปไม่ได้คือเท่าไหร่ล่ะ
อืม
จะซื้อรถยนต์อ่ะนั่นสิอาจจะเอารุ่นไหนล่ะจะเอาคันใหญ่คันเล็กจะเอาเป็น SUV หรือจะเอาเป็นรถไฟฟ้า
อืมใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องระบุให้ชัดครับว่าเป้าหมายของเราคืออะไรเอาให้ชัดจนสามารถบอกได้ว่า มันราคาเท่าไหร่
โอ้
สมมติซื้อรถยนต์คันหนึ่งราคา
โอเค
1.4 ล้านไม่รู้รุ่นไหนอะไรยังไงนะครับไปตั้งเอานะครับ 1.4 ล้านแล้วกันนะครับ 1.4 ล้าน อยากจะซื้อรถ 1.4 ล้านเมื่อไหร่ดีเดือนหน้าเดือนหน้านี่เลิกนะครับ <laughs> เดือนหน้าเดือนหน้าแสดงว่าตอนนี้ต้องมีเงินอยู่แล้วเนาะ
อย่างน้อยน่าจะต้องมีพอร์ตสักพันล้านแล้วได้กำไรสักเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับผมอันเนี้ยน่าพอได้อยู่
นะครับ
ครับ
เอาสัก 2-3 ปีแล้วกันเอา 2-3 ปีนะครับอีก 2-3 ปีเนี่ยเราอยากจะได้รถคันเนี้ย 1.4 ล้านแต่เราคงไม่เก็บเงินซื้อรถทั้งคันถูกไหมเราไม่ซื้อสดเราจะเก็บเงินไปดาวน์รถแล้วกันครับอ่ะไปดาวน์รถดาวเท่าไหร่ดีล่ะเมื่อกี้รถราคา 1.4 ล้านครับดาว 20% แล้วกัน 20% ก็ประมาณ 280,000 นะครับเตรียมไว้ประมาณ 300,000 ละกัน
อ่าโอเค
300,000 300,000 คร่าวๆนะครับเผื่อ เอาไปตกแต่งรุ่นนี้นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับคือซื้อของพวกนี้มันต้องมีอุปกรณ์เนาะมันต้องมีอุปกรณ์ส่วนเสริมนะฮะ
ครับผม นึกภาพออก
เพราะฉะนั้นอย่าเตรียมเงินไปพอดีนะครับเตรียมเผื่อๆสมมุติเตรียมเงิน 300,000 ในอีก3ปีข้างหน้าเลข3แล้วกันนะครับ 300,000 อีก3ปีข้างหน้า คำถามคือวันนี้ มีเงินเท่าไหร่
อืม
สมมุติไม่มีเลยมี0 บาทแต่อีก3ปีต้องมี 300,000 เอาแบบง่ายๆเลยนะครับเอาแบบง่ายๆเลยนะ36เดือนเนาะเอา30เดือนแล้วกันเพื่อจะได้หาง่ายๆนะครับ 300,000 หาร30เดือนครับหาร30เดือนครับได้เดือนละเท่าไหร่ครับ
300,000 30 เดือนก็ใช่ครับ100,000ครับผม เอ้ยเอ้ยหมื่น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 ครับ 10,000
เดือนละหมื่นเดือนละหมื่นเดือนละหมื่น
อ่า พอได้อยู่พอได้อยู่
ถ้าทุกคน เก็บเงินได้เดือนละหมื่นปัญหานี้จะจบลงทันทีครับไม่ต้องลงทุนก็ได้เพราะว่าคุณก็แค่เก็บเงินเดือนละหมื่นไงพอครบ36เดือนได้แน่ๆ 300,000 เอาไปดาวน์รถจบ
อืมฝากประจำอะไรก็ว่ากันไปอ่าครับ
ถูกไหม แต่ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่
อืม
เก็บเงินได้แค่ 8,000
อืม
สมมุตินะครับเก็บเงินได้แค่ 8,000 เนี่ย ต้องหยิบเครื่องคิดเลขทางการเงินขึ้นมาแล้วล่ะครับเครื่องคิดเลขทางการเงินเนี่ยมีสอนอยู่ในเล่มนะครับ น่าจะบทที่8นะครับบทที่8ถ้าจำไม่ผิด
ครับคือกดเข้าไปในเว็บแล้วก็กดคำนวณได้เลยใช่ไหมพี่อ่า
ใช่ครับมีแอปพลิเคชันโหลดได้ง่ายๆเลยครับ
อืมโอเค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 อย่างนี้รู้สึกเออสบายใจขึ้นหน่อยอ่าใช่ครับบทที่8ครับหน้า54ครับ <laughs> ผมเปิดให้ดูไว้ละ เออ
นะครับบทที่8นะครับคือถ้าเก็บเดือนละ 8,000 เนี่ยมันก็ต้องการผลตอบแทนจากการลงทุนนิดเดียวครับไม่มากเราลองไปกดดูนะลองไปกดดูเก็บไป3ปี Future Value เป็น 300,000 ครับได้ตัวเลขออกมา 4% อ่ะ 4% นะครับ
สักราวๆ4%ผลตอบแทนต่อปีเนาะ
4% ต่อปี
อืม
ต่อปี 4% ต่อปีอยากได้ 4% ต่อปีเก็บเงินปลายงวดด้วยนะก็คือ ปีแรกเนี่ยทำงานก่อนทำงานแล้วก็เก็บเงิน 8,000 8,000 8,000 สะสมไว้ ปีหนึ่งก็ได้ 96,000 เนาะปีหนึ่ง 96,000 เก็บไป3ปีครับก็ได้ผลตอบแทนสัก 4% ก็พอละทีนี้คำถามคือผลตอบแทน 4% ต่อปีเนี่ยสินทรัพย์ไหนให้ผลตอบแทนประมาณนี้ได้บ้าง
อ่าต่อปีโอเคผมพอมีในใจแล้วอ่ะขอยกมือตอบก็ได้
อ่า
ก็ตราสารหนี้ตราสารหนี้ครับแต่ตราสารหนี้อันเนี้ยอาจจะยาก
อ่าครับ ตราสารหนี้
ตราอาจจะยากไปกองทุนตราสารหนี้อ่ะประมาณนี้แล้วกัน
กองทุนตราสารหนี้นะครับ
แล้วก็เหนือกว่าก็ตราสารหุ้นอ่ะหุ้นประมาณนี้
หุ้น หุ้นก็ได้แน่ๆถูกไหมหุ้นโอ้โหคาดหวังผลตอบแทนสัก
แน่นอนครับ
10% แต่ว่าอย่าลืมนะเรามีเวลาแค่3ปี
อืม
เราไม่รู้หรอกว่าในระหว่างทางเนี่ยอาจจะไป ไม่รู้สิเจอวิกฤตอะไรอีกก็ได้ นะครับหุ้นตกลงไป อ้าวงานเข้านะครับอยากจะได้ 4% ดันขาดทุนอย่างเงี้ย มันก็ไม่เหมาะถูกไหมครับ
ที่สำคัญที่สุดก็คือเงินต้นนะครับผม
เดี๋ยวไม่ได้ลดถูกไหมเดี๋ยวไม่ได้ลด
นึกภาพออกครับ
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้ไปดาวน์รถ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเลือกสินทรัพย์ลงทุนเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยหนึ่งมันให้ผลตอบแทนกับเราได้อย่างที่เราต้องการไหม เราอยากได้ 4% น่ะ ถูกไหมครับเราอยากได้ 4% เราอยากได้ 4% อะไรให้ได้บ้างตราสารหนี้ได้ กองทุนอสังหาอาจจะให้ได้บ้างนะครับหุ้นปันผลบางตัวอาจจะให้ได้
กองทุนตราสารอสังหาเออใช่ผมลืมไปเลยผมมองว่าเขาเป็นหุ้นกองลีดนะครับของดีของดีครับ โอเคครับ
นะครับก็อย่างเงี้ยเราดูก่อนเราเลือกสินทรัพย์ก่อนเฮ้ยแค่นี้มันก็ไปได้แล้วนี่คำถามคือแล้วถ้าอยากใช้หุ้นได้ไหม
อืม
ได้ ได้ครับไม่มีปัญหาครับได้แต่อะไรเมื่อกี้เราคุยกันแล้วแต่เราต้อง รับความเสี่ยงให้ได้นะ ว่าถ้ามันลงถ้าหุ้นมันลงแปลว่าอะไร แปลว่าเฮ้ยเงินที่เก็บไว้จะไปซื้อรถจะไปดาวน์รถอาจจะต้องหนึ่ง ขยับออกไปหน่อยไหม อีก3ปีเนี่ยอาจจะไม่ได้นะรถยนต์เนี่ยอาจจะต้องขยับไปเป็น4ปี5ปีไหม หรืออาจจะได้รถยนต์เร็วขึ้นนะอันนี้ไม่รู้นะครับไม่รู้ได้เร็วขึ้นในทุกคน favor ไม่มีใครว่าอะไรแต่ต้องเตรียมใจเผื่อไว้ครับว่าถ้ามันไม่ได้จะทำยังไง คำถามที่2นะครับคำถามแรกเนาะถ้ามันไม่ได้เนี่ยเลื่อนเวลาได้ไหม
อ่า
ถ้าตอบว่าอ๋อได้ได้ได้เลื่อนเวลาได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ คำถามที่2เนี่ยมันจะตามมาไอ้ที่คำว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรเนี่ยคือ รถคันนี้เป้าหมายเนี่ยมันสำคัญกับเรามากไหมอ้าวถ้ามันสำคัญมากๆอุ้ยไม่ได้ครับพี่ต้องมีรถคันนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวที่บ้านเนี่ยมันจะต้องเอาไปใช้วิ่งงาน
อ่าใช่ครับ เอ้ยเดี๋ยวขอนิดนึงแล้วกันบางคนนะครับผมอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยคุณจะเอารถไปทำไมสุดท้ายแล้วคุณก็แบบมีรถเมล์มี BTS อะไรอย่างงี้ไงเริ่มต้นที่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วขอ disclaimer นะครับผมว่าถ้าคุณอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับผมมันไม่ได้มี infrastructure ที่สะดวกอย่างนั้นนะครับการที่แบบมีรถจริงๆนะครับมันช่วยอย่างแรกเลยครับช่วยประหยัดเวลานะครับผมและต่อมาคือมันสามารถสร้างอาชีพที่2ได้อย่างเช่นบ้านผมทำเป็นสวนผลไม้อะไรประมาณนี้ครับรถตรงส่วนเนี้ยผมก็สามารถ utilization กลายเป็นเงินได้อะไรประมาณนี้ครับโอเคครับต่อได้เลย
ครับ
เออ
คือเราต้องถามเสมอเลยนะพอตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วเนี่ยเป้าหมายเนี่ยซีเรียสไหมถ้าเป้าหมายซีเรียสแปลว่าอะไรครับ เฮ้ย เงินเนี่ยอาจจะหายไม่ได้นะเช่นคุยกับแฟนไปแล้วครับ อีก3ปีจะแต่งงานไม่ได้ซื้อรถนะจะแต่งงาน เก็บเงินแต่งงานครับอีก3ปีระยะเวลาก็สั้นกล้าเสี่ยงไหมล่ะอาจจะไม่กล้าเสี่ยงนะครับหรือบางคนบอกว่าไม่เป็นไรแล้วไม่แต่งก็ได้ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยเสี่ยงไม่ได้
อืม
หรือถ้าเกิดแบบเอาแบบเสี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ อีก3ปีเนี่ยลูกจะต้องเข้าโรงเรียนครับค่าเทอมต้องมา ลูกเลื่อนการเรียนไม่ได้นะต้องเข้าโรงเรียนนี้แหละเนี่ยที่บ้านคุยกันไว้แล้วนู่นนี่นั่นคือเป้าหมายเนี่ยเวลาเราตั้งเสร็จแล้วครับเราให้
อืม
priority มันด้วยให้ความสำคัญกับมันด้วยเราจะได้รู้ว่าเครื่องมือที่เราจะใช้เนี่ย มันต้องปลอดภัยขนาดไหน และแน่นอนถ้าเครื่องมือมันต้องปลอดภัยมากๆอัตราผลตอบแทนที่เราจะคาดหวังจากมันได้มันก็จะลดลงถูกไหมฮะ
ใช่ครับ vary ตามนี้นะครับความเสี่ยงอะไรอย่างงี้อืม
ความเสี่ยงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไปด้วยกันมันไปด้วยกันทีนี้กลับมาตอบคำถามว่า
ครับ
แล้วเราควรจะมีคริปโตอยู่ในพอร์ตเท่าไหร่ ถ้าอย่างเป้าหมายพวกนี้ ผมก็บอกได้เลยว่าไม่ต้องมีคริปโตหรอกครับ
อืม
เพราะว่าอะไร
ใช่
เพราะว่าด้วยความผันผวนของมันไม่ได้บอกว่ามันจะสร้างผลขาดทุนนะครับด้วยความผันผวนของมันเนี่ยเราไม่รู้เลยอะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ในอีก3ปีข้างหน้ามันอาจจะดีมากเลยก็ได้หรือมันอาจจะ หายไปแล้วก็ได้เราไม่รู้นะครับผมเองก็ไม่รู้อันนี้ต้อง disclaim ไว้ก่อนนะครับว่า ในสินทรัพย์ที่เป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ย โดยปกตินะครับก็ ผมไม่ให้ลูกค้าลงทุนอยู่แล้วเพราะว่า1คือผมแนะนำไม่ได้นะครับผมแนะนำไม่ได้แล้วก็ถึงแม้จะเป็นส่วนตัวพอร์ตผมมีคริปโตบ้างไหมผมเคยลองนะครับแต่ตอนนี้ก็คือไม่มีแล้ว
อืมครับผม
นะครับที่ไม่มีแล้วเนี่ยเพราะว่าผมไม่เข้าใจครับ
อืม
ผมไม่เข้าใจสินทรัพย์นั้นเพียงพอที่จะลงทุนได้
อืม
ไม่เข้าใจพอนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกลับมาที่เรื่องเดิมที่ผมพูดเมื่อกี้ครับว่าเป้าหมายการลงทุนของผมเนี่ยผมคำนวณแล้วถ้าผมยังสร้างผลตอบแทนได้ในระดับใกล้เคียง 10% หรือว่าเกินไปนิดหน่อยเนี่ยผมสามารถเกษียณได้แปลว่าอะไรแปลว่าผมไม่จำเป็นต้องไปใช้เครื่องมือที่มัน advance มากๆที่จะไป challenge ผลตอบแทน มากๆแล้วมาทำให้เป้าของผมเนี่ยมันเสี่ยงเกินกว่าความจำเป็นครับ
อืมครับผม
นี่คือหลักการนะครับนี่คือหลักการทีนี้พอให้หลักการไปแล้วเนี่ยก็คิดว่าคุณผู้ฟังเนี่ยน่าจะลองเอาไปคำนวณดูเองได้นะครับว่าเฮ้ยเป้าหมายของเราเนี่ยต้องการผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์ระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้เครื่องมือแบบไหนที่มันเหมาะกับเรานะครับก็จงใช้เครื่องมือนั้น ในการพาตัวเองไปถึงเป้าหมายครับ
อืมครับผม
พี่มี คำเปรียบเทียบอะครับ สมมุติว่าเนี่ยเราอยากจะไป พี่อยู่ระยองเนาะ
อ่ะครับ
อยากจะไปกรุงเทพอย่างเงี้ยครับอยากจะไปกรุงเทพระยะทางก็ประมาณ180กิโลครับ
อืม อู้
ขับรถชิวๆนะครับขับรถชิวๆ2ชั่วโมงครึ่งก็ถึง
ครับ
แล้ว
อืมครับพี่
นะครับ2ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วทีเนี้ย สมมุติว่าวันหนึ่งพี่บอกว่าพี่ซื้อรถมาใหม่เหยียบได้ถึง200จริงๆรถเดี๋ยวนี้มันก็เหยียบถึง200ได้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ คำถามคือ เราต้องเหยียบถึง200ไหมฮะ
อืมในเมื่อเรารู้เป้าหมายเออเรารู้แล้วอะครับว่าจะไปไหนและอะไรอย่างเงี้ยน่าคิดอยู่
เรารู้ว่าเราจะไปไหนเรารู้ว่าต้องการเวลาเท่าไหร่
อืม ใช่ครับ อืม
แล้วเราจะต้องเหยียบไปถึง200ตะบี้ตะบันเหยียบไปขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อจะไปถึงเป้าหมายครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าเราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นน่ะแล้วทำไมเราจะต้องไปลงทุนแบบนั้นด้วยครับ
โอเคครับพี่อ่ะเดี๋ยวขอทิ้งท้ายแล้วกันอ่ะถ้าสมมุติว่าแบบอาจจะมีคนถามแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยขอสักหน่อยแล้วกันนะเออพี่นัทก็อยากจะแนะนำยังไงดีครับว่าแบบลงเงินไปสักประมาณสักสัดส่วนประมาณไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับคือถ้าใครไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆเฮ้ยไม่ได้มันต้องมีนะครับมันต้องมีคืออยากลองอ่ะเอางี้แล้วกันมันอยากลองนะครับอยากคือบางคนใช้คำว่า ถ้าจะเรียนรู้มันก็ต้องลงเงินจริง
ลงมือทำใช่ เนี่ย
ต้องลงเงินจริงเพื่อจะได้เรียนรู้นะครับ <laughs> โอเคถ้าใช้ เหตุการณ์นี้นะครับถ้าใช้กับคำพูดนี้นะถ้าอยากเรียนรู้ก็ต้องลงมือทำ ก็ให้ใช้เงินเท่าที่ เราจะคิดว่าเป็นค่าเรียนรู้ได้ครับ
อืมเป็นค่าเรียนรู้เนาะ
เป็นค่าเรียนรู้คืออะไรครับคือไม่อยากจะพูดว่า <laughs> มันหายไปทั้งหมดนะครับเวลาเราเรียนรู้เราศึกษาอะไรบางอย่างเนี่ยเราทำยังไงครับเราซื้อหนังสือใช่ไหมเราไปลงคอร์สนู่นนี่นั่นใช่ไหมเงินที่ใช้ในการ invest พวกนั้นอ่ะมันคือค่าการเรียนรู้
อืมนึกภาพออกเลยพี่
เราก็ต้องได้อะไรกลับคืนมาครับ ได้ความรู้และประสบการณ์กลับคืนมากับเงินที่เสียไปถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าอยากเรียนรู้จริงๆจงใช้เงินเท่ากับที่เราจะ
อืม
จ่ายเพื่อเรียนรู้
ถือว่าตรงไปตรงมาดีนะ <laughs> ใช้เงินที่เทียบเท่ากับเงินที่เราจ่ายเพื่อการเรียนรู้อะไรประมาณนี้อืม
ใช่บางคนอาจจะเรียนรู้เป็นแสน <laughs> ไม่รู้สินะครับบางคนอาจจะเรียนรู้แค่หลักพันหลักหมื่นเขาก็รู้แล้ว
ก็รู้แล้วอืม
นะครับ แต่ เราจะเรียนรู้ใช่ไหมครับเอิร์ธ
ใช่ครับ
แปลว่าถ้าผิดพลาดเราต้องรู้ว่าเราผิดเพราะอะไร
Learn to earn นะครับผมอย่างน้อยก็เรียนต้องเรียนรู้แหละเออ <laughs> no pain no gain อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเราแค่จะเอาเงินลงไปโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็เสียหายไปอย่างเงี้ยไม่เรียกว่าการเรียนรู้นะครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้เรื่องเลยนะครับเสียเงินไปแล้วก็ยังไม่รู้ได้เงินมาก็ยังไม่รู้มันก็ไม่ได้เรียกว่าการเรียนรู้เนาะอันนี้แยกให้ชัดนะครับแยกให้ชัดแล้วก็ในบางครั้งเนาะในบางครั้งเนี่ย ก็เราเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นบ้างก็ได้
ครับ โอเค
นะครับอะไรที่เรายังไม่รู้เนี่ย ไม่ต้องลองทั้งหมดก็ได้ <laughs> นะครับไม่ต้องลองทั้งหมดก็ได้ศึกษาให้ดีก่อนแล้วค่อยเรียนรู้ก็ได้ครับ
นะครับก็ขอออกความเห็นนิดนึงก็อย่างน้อยก็คือเราควรจะลงเงินในสัดส่วนที่คิดว่าพอเสียไปได้แล้วคืออย่างน้อยก็อย่าทำให้ตัวเองและคนข้างหลังเดือดร้อนและกันพูดอย่างนี้ดีกว่า <laughs> น่าจะเป็นอะไรที่ดูตรงไปตรงมาที่สุดคือคุณทำอะไรก็ได้แหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือ มันถ้าคุณเจ็บแล้วคุณโดนไปอะไรผมกังวลเรื่องของข้างหลังอะไรประมาณนี้แล้วกันเรื่องนึงอันเนี้ยเพิ่งนึกได้ระหว่างที่พี่ณัฐพูดออกมาพอดีคืออยากจะบอกนะครับว่าคริปโตนะครับสิ่งหนึ่งอ่ะที่มันสามารถทำได้เหนือกว่า asset อย่างหุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆหุ้นบางทีมันก็ทำได้แล้วนะอย่างเช่นหลักทรัพย์ใน US อ่ะแต่ว่าในคริปโตครับสิ่งหนึ่งที่มันทำได้คือความสามารถในการแบ่งส่วนออกเป็นหลักล้านล้านส่วนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ในเคสเนี้ยครับคือคุณสามารถลงเงินได้แค่10บาทก็ยังสามารถทำได้เลยครับผมแต่ว่าคุณอาจจะต้องมีการคิดแบบsimple size นิดนึงว่าแบบเราเสียไปหลักเปอร์เซ็นต์อาจจะมองข้ามตัวเงินไปก่อนอะไรประมาณนี้เพื่อที่แบบเพื่อใช้ในการเรียนรู้นะครับอย่างน้อยก็พยายามประยุกต์ใช้สิ่งที่คริปโตสามารถทำได้ในการที่แบบแบ่งสรรให้มันดีที่สุดนะครับในเมื่อเขามีความสามารถในการแบ่งส่วนในระดับหลายทศนิยมได้แล้วก็อาจจะใช้ได้นะคุณอาจจะลองได้คุณไม่จำเป็นต้องซื้อ1เหรียญก็ได้เพราะบิตคอยน์1เหรียญเองก็โหตอนนี้ก็ประมาณ 7-8 แสนบาทนะครับต่อเหรียญอะไรประมาณนี้ดังนั้นคือไม่จำเป็นต้องลง1เหรียญก็ได้แต่ลงในระดับ 0.xxxx อะไรประมาณนี้ครับผม
ครับแล้วก็ เท่าที่ติดตามอาจารย์หลายๆท่านที่ลงคริปโตเนี่ย
ครับ
ก็พบว่าคนที่ลงคริปโตเองก็ asset allocation เหมือนกันนะครับ
เอ้ย ใช่ใช่ใช่
แต่อันนี้ผมพูดลึกไม่ได้นะครับต้อง <laughs> ให้อาจารย์ทั้งหลายเนี่ย ท่านสอนเอานะครับผมว่าเราควรจะแบ่งยังไงเพราะว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยคริปโตก็มีหลายวัตถุประสงค์เนาะ ก็สามารถแบ่งได้เหมือนกันนะครับ
พอ get แล้ว <laughs> ว่าพี่ต้องการจะสื่อสารอะไร คือคริปโตมันมีหลายอันจริงๆ เพื่อ trading จริงๆ เพื่อ staking เพื่อทำ DeFi หรือว่าทำ liquidity provider อะไรประมาณนี้ อันนี้เป็น off topic นะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ อยากให้ลองจัดสรรเงินดูคุณลองได้คุณไม่ผิดอะไรประมาณนี้ครับผมซึ่ง การกระจายความเสี่ยงใน asset ย่อยอีกอันหนึ่งครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันครับแต่ทั้งนี้แล้วมันก็ยังพอมีความเสี่ยงอยู่นะโดยเฉพาะความเสี่ยงในเรื่องของคล้ายๆความเสี่ยงในเรื่องของ sector ครับผมในกรณีที่ลงหุ้นนะครับผมถ้าสมมติว่า sector นี้มันพังพูดง่ายมันก็พังทั้งกระดานอะไรประมาณนี้ซึ่งตรงส่วนนี้ก็มีให้เห็นอยู่แล้วครับว่าเหตุการณ์อย่างเช่น Luna หรือ FTX เป็นยังไงนะหลักๆก็คือถ้าสมมุติว่าคุณจะลงเงินเท่าไหร่ก็ขอให้ลงเงินในสัดส่วนที่คิดว่าเป็นค่าที่คุณเสียเพื่อการเรียนรู้ได้ประมาณนี้
ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับดูให้ดีๆว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ไหม มันจำเป็นต้องใช้สินทรัพย์อะไรนะครับแล้วก็จัด asset allocation ให้มันเหมาะสมจะได้ไม่เสี่ยงเกินความจำเป็นครับอะไรเท่าไหร่เมื่อไหร่
อะไรเท่าไหร่เมื่อไหร่นะครับผม3 หลักนี้แล้วก็คำนวณหา
ครับ
interest ที่ต้องทำให้ได้ต่อปีอะไรประมาณนี้นะครับผมพอฟังแบบนี้แล้ว
ใช่ครับ
เห็นได้เลยนะว่าแบบบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบนี่ว่ะขอแค่เรามีระยะเวลาเพียงพอชัดเหมือนกันนะนั่นเลยครับพี่
ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างหลักของนักลงทุนรายใหญ่แทบจะทุกคนเลยครับที่ประสบความสำเร็จอ่ะเขาแค่อยู่ให้ยาวครับแล้วก็ลงทุนให้ถูก
อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์อันเนี้ยชัดเจนแกดังตอนช่วงแกแก่แล้วนะแต่ว่าแกอยู่ยั่งยืนยงมานานแล้วมี knowledge สะสมแล้วต้นไปเรื่อยๆครับใช่
ยืนอายุให้ได้อะครับหลักการมันไม่ได้อยู่ที่การเร่งเลยนะ
ยืนระยะเวลาให้ได้อันนี้ถือว่าเป็น case study นะครับถ้าสมมุติว่าเราทำผลตอบแทนได้ 50% ติดต่อกัน2ปีเลยนะแล้วปีสุดท้ายอะครับเราขาดทุน เกือบ 50% เลยนะครับก็คือ 1.5 คือ 1.5 แล้วคูณ 0.5 นะครับ ผลตอบแทนโดยรวมของคุณนะครับจะอยู่ที่สักราวๆ12 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับผมเมื่อเทียบกับเงินต้นของคุณนะครับดังนั้นแล้วตรงส่วนนี้มันจะเป็นเรื่องของ hot hand fallacy ด้วยส่วนหนึ่งนะครับว่าเราได้จริงๆเพราะว่าโชคหรือเปล่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากไว้และเกี่ยวเรื่องของการยืนระยะเวลาในการเทรดให้แบบนานด้วยครับผมอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน <laughs> ที่อยาก บอกไว้อะไรประมาณนี้ครับผมเหมือนเหตุการณ์ไก่งวงครับที่แบบวันสุดท้ายแล้ว ดันโดนวัน
คนเชื่อใช่ไหม
ใช่วันเชือดพอดี <laughs> แล้วแบบโดนไปพอดีโอกาสถ้าล้นวันนั้นนะครับ <laughs> มันก็คือกลับมาแทบจะไม่ได้แล้วครับนอกจากไปเกิดใหม่อย่างเงี้ยครับผม ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ดันนึกขึ้นได้นะครับผมสำหรับหัวข้อเราควรจะแบ่งเงินลงทุนในเรื่องของคริปโตหรือว่าเทรดการลงทุนยังไงดีนะครับพี่ณัฐก็ให้ไอเดียมาว่าแบบจริงๆแล้วเราจำเป็นต้องใช้ไอ้สินทรัพย์ที่ว่านี้จริงๆหรือเปล่าผ่านการที่เราต้องระบุจุดประสงค์นะครับว่าอะไรเท่าไหร่เมื่อไหร่เพื่อที่จะดีไซน์ออกมาได้นะครับว่าผลตอบแทนต่อปีที่ต้องได้มีเท่าไหร่สักประมาณเท่าไหร่และเลือกเครื่องมือที่ถูกต้องและที่สำคัญคือมันเหมาะกับสำหรับความเสี่ยงที่เรารับได้ด้วยสำหรับหัวข้อในวันนี้ก็ขอบคุณพี่ณัฐมากนะครับผมมีอะไรเสริมทิ้งท้ายไหมครับพี่
จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนนะครับพยายามออกแบบพอร์ตลงทุนให้มันเหมาะกับเป้าหมายของเราให้มากที่สุดนะครับ การลงทุนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเร่ง นะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องยืนระยะเวลาให้นานพอที่ความสำเร็จนั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นครับ
ขอบคุณครับผม ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็ขอฝากหนังสือจัดพอร์ตลงทุนด้วยตัวคุณเองของทางพี่ณัฐไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนไว้ด้วยนะครับ โดยหนังสือเล่มนี้นะครับ สามารถหาได้ตามแผงร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ และที่สำคัญที่สุดก็คือมีอยู่ใน www.investing.in.th ซึ่งจะเป็นร้านหนังสือเพื่อนักลงทุนนั่นเอง โดยใน Investing เนี่ยเราจะรวบรวมหนังสือที่เกี่ยวข้องกับจักรวาลของนักลงทุนไว้ในที่ที่เดียวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือลงทุนหุ้นสายพื้นฐาน หนังสือหุ้นสายเทคนิค หนังสือแนวจิตวิทยา หนังสือแนว Mindset รวมถึงการพัฒนาตนเอง เรารวบรวมไว้ให้ทุกท่านเลยนะครับ ที่นี่เพื่อ empowerment สังคมการลงทุนที่ดีต่อไปสำหรับหัวข้อในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยาวหน่อย แต่ถ้าทุกคนชอบ ผมก็ดีใจนะครับ ไว้เจอกันในตอนต่อไป Stay healthy Stay wealthy โชคดี รักษาสุขภาพ สวัสดีครับ